สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่พี่ ปางกับพี่โปโกะมากินส้มตำนะคะ ส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ ไม่เผ็ดเลยค่ะ ส้มตำนี่มีเส้นมะละกอด้วยค่ะแล้วเราจะกินกันนะคะ อร่อยมาก แล้วค่ะพี่บัง
ใช่ อร่อยมากเลยทุกคน
มันมีอะไรบ้างในส้มตำ
ปลาหมึก พริก
พริกด้วยเหรอ
มะเขือเทศ เส้นมะละกอ น้ำซุป
อะไรน้ำซุปด้วยเหรอ
เผ็ดๆแล้วก็ปลาหมึก
โอเค กินพร้อมกันให้ดูเลย กินพร้อมกันให้ดูเลย
ปลาหมึกน่า อร่อย ปลาหมึกมีหลายแบบนะคะ ใครชวนกินไปร้านเลยค่ะ ร้านประจอน
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่
ให้พี่ปัง
ตังกับพี่โปโกะ
พี่โบก่อนนะ
และช่อง YaYa Channel ด้วยนะคะ
เย้